ได้ยินเสียงไหมคะ กรอบมากๆค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้อีกสักพักประมาณ 5 นาทีนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจ๊หิวจะมาทอดไส้กรอกแดงในตำนานนะคะ ที่กรอบมากๆนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครอยากได้ไส้กรอกทอดนะคะ แบบกรอบๆนะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกก็เอาไส้กรอกนะคะ มาแบ่งนะคะ เป็น4แฉกนะคะ หั่นออกมาเป็น4แฉกแบบนี้นะคะ ทุกลูกเลยนะคะ เอามาหั่นนะคะ หั่นประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ของไส้กรอกนะคะเรามาหั่นกันนะคะ ทำจนครบทุกลูกเลยนะคะ เพื่อที่เวลาเอาไปทอดแล้วนะคะ น้ำมันจะได้ เข้าไปถึงข้างในเนื้อไส้กรอกเลยนะคะ เวลาบานออกมาก็จะได้สวยๆนะคะ แล้วก็กรอบได้นานนะคะ เรามาหั่นกันนะคะ หั่นเป็น4แฉกนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครจะเอาไปทำขายก็ได้เลยนะคะ รับรองว่ากรอบทั้งวันนะคะ เดี๋ยวเราหั่นให้ครบเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็หั่นไส้กรอกนะคะ เป็นแฉกๆ4แฉกแบบนี้เสร็จหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนในการทอดเลยนะคะ เราจะเปิดไฟอ่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็วางกระทะลงไปแล้วก็เติมน้ำมันได้เลยนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เราจะเปิดไฟอ่อนๆเท่านั้นนะคะ เติมน้ำมันเรียบร้อย แล้วเราก็จะเริ่มนะคะ ใส่ไส้กรอกลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไส้กรอกลงไปเลยนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าเราจะให้ไส้กรอกนะคะ ค่อยๆสุกนะคะ แล้วก็ค่อยๆกรอบนะคะ จะได้อยู่ได้นานนะคะ แล้วก็ไม่แฟบไม่หดตัวนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆเท่านั้นนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็คนเขานะคะให้ลงไปในน้ำมันนะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมากลับไส้กรอกกันนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ไส้กรอกนะคะ อยู่ได้นานทั้งวันนะคะ แบบกรอบๆนะคะ อันนี้คือเทคนิคเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนเท่านั้นนะคะ เราทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะคนไส้กรอกไปด้วยนะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้อีกสักพักหนึ่งนะคะ จนกว่าเขาจะบานนะคะ เขาจะค่อยๆกรอบเองนะคะ เพราะว่าเราเปิดไฟเบานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อีกสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ ไส้กรอกของเรานะคะ ก็เริ่มฟูขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราทิ้งเอาไว้นะคะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ เราก็จะมาคนไส้กรอกกันอีกทีนึงนะคะ นี่เริ่มฟูแล้วนะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่าบางส่วนนะคะ เริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ กรอบมากๆนะคะ ลองฟังเสียงดู น่าทานมากๆเลยค่ะ เหมือนที่เรากินตอนเด็กในโรงเรียนเลย นี่สังเกตนะคะ กรอบมาก ได้ยินเสียงไหมคะ กรอบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราจะทิ้งเอาไว้ให้เขากรอบมากกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ จะได้เหมือนตอนที่เราเด็กๆนะคะ แล้วก็ซื้อกินที่หน้าโรงเรียนนะคะ อารมณ์แบบนั้นเลย ได้ยินเสียงไหมคะ กรอบมากๆค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้อีกสักพักประมาณ 5 นาทีนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ ไส้กรอกแดงของเรานะคะ บานสวยเลยนะคะ นี่ บานนะคะ แล้วกรอบด้วยนะคะ แผ่ออกมาสวยๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครจะทำขายก็ได้นะคะ ทำกินเองก็อร่อยนะคะ รับรองว่าทิ้งเอาไว้แล้วนะคะ กรอบแน่นอนนะจ๊ะ ทิ้งเอาไว้นานๆก็ยังกรอบนะคะ นี่ กรอบเคาะให้ดูเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ